ลูกอันนี้ดอกใหญ่มากเลยเนี่ยสองดอกเนี่ย โอ้ไหนโชว์สิ โอ้โหแม่คุณ โอ้โห อือ ได้ที่ได้ที่ได้ที่เลย เต็มไปหมดเลยจ้ะท่านผู้ชมคะ พี่น้องจ๋านี่ เห็ด อิหยังเกาะคันตะเร็วพี่น้องจ๋า ป่าเขาสวยมากเลยนะท่านผู้ชม ดูสิพี่น้อง จะเต็มเก็บตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าไปดูจ้ะ เห็นบ่สุดยอดพี่น้องจ๋า มาเร็วๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูเห็ดนะคะดูบรรยากาศป่าไปก่อนแต่ว่าอู้หูแม่คุณเบิ่งเห็ดพี่น้อง เจ้าช่วยเวียมเล็บลิฟเดี๋ยวนั้นไว้ over there ไปมาเก็บเห็ด พี่น้องจ๋าเห็ดจะเห็ด เห็ดทัดคันตะเร็วเด้อพี่น้องเห็ดเขาตกแตกบ้านเฮานี่ จะเบิ่งจ้า หลายแห้งมาเก็บเอาเถอะ นางงามเก็บ เอาเก็บ อย่าเหยียบเด้อ don't step on it นะ มันเต็มไปหมดเลย นี่พี่น้องจ๋าเก็บจะเก็บ เต็มเลยเต็มโคนเลยจ้ะพี่น้องโคนเดียวนี่ โคนเดียวนี่คืออยู่เลยนะคะ ท่านผู้ชมขาอยู่ตึงๆ sit down better Wim not have rip pain.
No, I have to.
อ่ะพี่น้อง ขอเก็บซอยของเจ้าก่อน หลายแห้ง สวัสดีพี่น้องวันนี้เราจะพามารู้จักกับเห็ดดำนะคะ นี่ก็คือเห็ดทัชคันตะเลวหรือว่าเห็ดคันตะเลวดำนะฮะ นี่ค่ะเราจะเก็บกันเลยนะฮะ นางงามเก็บเลยค่ะนี่นะเต็มไปหมดเลยพี่น้อง ดูสิสวยไหมนี่ เก็บดีๆนะคะ สวยมาก ทัดคันตะเลวดำนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะมันขึ้นตามโคนตาม โคนเขาตามทุกที่ทุกที่ทุกทางเลยค่ะ เก็บเลยค่ะสวยๆนะคะ ป่าเขาจะสวยมากเห็นป่าข้างหลังนางไหมเต็มไปหมดเลยพี่น้องเดี๋ยวเต็มถุงแล้ว อ่าดีดี this one also ค่ะ เฮียค่ะ โอ้เหยียบหมดเหยียบหมดนี่ พี่น้องจ๋านี่คอยก็เหยียบหมดละเด้อ นี่มันขึ้นเต็มไปหมดเลยอุลวกอุลาก นี่นางงาม นางงามเก็บไปบ่ได้เลยอยู่ซื่อๆนี่ come come take this one ก็คือเห็ดเห็ดเห็ดคันตะเลวแต่ไม่ไม่เหลืองนะคะมันเป็นสีดำนะคะ มันเป็นเหลืองแหละแต่มันคนละเหลืองแต่ขายในซูเปอร์นี่จะแพงมากเลยนะ เอาไปอ่าต้มแกงแกงแกงนั้นก็แซ่บนะปาดพี่น้องสดๆเลยมันนี่ฝนตก เอ้ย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 นี่จ้ะพี่นะเหลือเต็มเลยพี่นะเนี่ยนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่เอาเก็บเอาเถอะนี่ก็แม่นพี่น้องแม่นมืดโอ้ยแค่นี้ละเด้อเต็มไปหมดแล้วพุ่นน่ะทั้งไตพุ่นน่ะมันอึดบ่อยากสูเอ้ยพี่แม่นหมดโอ้ยหมดหมดโอ้ยโอ้ยใส่หม้อพี่น้องจะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะน้องจ้ะก็เบิ่งจ้ะเห็นบ่สุดยอดแฮงจ้ะ